MEA ร่วมสร้างพื้นที่สีเขียวกลางกรุงนะครับโดยทั้งปลูกและบริจาคต้นไม้ให้กับกรุงเทพมหานครตามนโยบายปลูกต้นไม้ 1 ล้านต้นครับ นายวิลาสเฉลยสัตย์ผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงเป็นประธานในกิจกรรม MEA ปลูกต้นไม้ 65 ต้นและบริจาคต้นไม้ 7,000 ต้นให้แก่กรุงเทพมหานครในโครงการปลูกต้นไม้ 1 ล้านต้นโดยมีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นผู้รับมอบณสวนป่าเบญจกิติ กิจกรรมปลูกต้นไม้ครั้งนี้ MEA ได้ตั้งใจคัดเลือกพันไม้ที่มีความเหมาะสมทั้งพันไม้ที่ปลูกริมถนนพันไม้หายากเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์พันไม้ดอกและไม้อาหารนกเพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้คนกรุง
ตามวิสัยทัศน์ตาม ยุทธศาสตร์ของการไฟฟ้านครหลวงในการที่จะเป็นพลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร ส่งเมืองสีเขียวๆส่งสังคมที่เป็น low carbon society ให้กับลูกหลานเราในอนาคตนะครับผม
MEA ยังร่วมกับพันธมิตรสร้างกรุงเทพที่ดีขึ้นจัดงานวิ่งการกุศล Better Bangkok Run 2023 ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ปีหน้าซึ่งรายได้จากค่าสมัครไม่หักค่าใช้จ่ายจะนำไปจัดซื้อและติดตั้งอุปกรณ์ Wi-Fi ให้กับ 65 โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ